สวัสดีตอนเช้านะคะพี่น้องค่ะ มาดูค่ะ บรรยากาศที่ Danmark เป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ Danmark -1นะคะ -1ค่ะ มาดูค่ะพี่น้องค่ะ นี่ มาชมบรรยากาศนะคะ ที่ในสวนหลังบ้านยายอิ้ดนะคะ พี่น้องค่ะ มาดูค่ะนี่ โอ้โห ขาวไปหมดแล้วค่ะ นี่ในสวนหลังบ้านยายอิ้ดนะคะ มาดูค่ะ ป๊าด โอ้โห โอ้ยมาดูเห็ดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เห็ด นี่ค่ะ ป๊าด โอ้โหแข็ง แข็ง เป็นน้ำแข็งค่ะ เห็ดเป็นน้ำแข็งเลยค่ะนี่ แข็งมากเลยค่ะนี่ ป๊าด เป็นน้ำแข็งค่ะ สงสัยต้นไม้ยายอิ้ดคงจะตายหมดค่ะนี่ ลืมเอาเข้า มาดูค่ะพี่น้องค่ะนี่ ดูค่ะนี่ สวนฟักทองยายอิ้ดเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ พี่น้องค่ะนี่ มาดูค่ะ สวนสนามหญ้านะคะนี่ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ พี่น้องค่ะนี่ สวยๆค่ะ พระจันทร์ค่ะ พระจันทร์ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ที่ Danmark ก็ประมาณ 7 โมงกว่าๆมั้งคะ 8 โมงมาดูค่ะพี่น้องค่ะนี่ โอ้ยดูค่ะ มาดูต้นไม้สิคะ ดูใกล้ๆนะคะ พี่น้องคะนี่ <laughs> เป็นน้ำแข็งค่ะ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งค่ะ โอ้ยสวยงามมากค่ะ ดูค่ะ ตอนนี้หนาวค่ะ -1ค่ะ ตอนนี้ที่ Danmark -1ค่ะ ดูค่ะ ต้นคริสต์มาสค่ะดูค่ะพี่น้องค่ะ เป็นน้ำแข็งมาแล้วค่ะนี่ ยายอิ้ดไปดูต้นไม้หน้าบ้านนะคะว่าเป็นยังไงมั่ง ดูสิคะพี่น้องค่ะ มาดูสวนข้างบ้านค่ะนี่ เขาเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวานค่ะ มาดูค่ะเห็นไหมค่ะ เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะ เนี่ย ป๊าดสวยๆค่ะ ดูค่ะ พามาชมเนี่ย ดูค่ะ เป็นน้ำแข็ง ดูสนามหญ้านะคะพี่น้องค่ะ ต้นไม้ยายอีทสงสัย <laughs> คงไม่เหลือแล้วตายหมดแล้วมั้งคะ วันนี้ต้องเอาเข้าบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่โอ้โหสงสัยคงเสียค่ะ ป๊าด เดี๋ยวยายอีต้องเอาเข้าบ้านแล้วค่ะนี่ อันนี้เขาทนอยู่นะคะนี่ อันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะ อันนี้แล้วค่ะ ดูค่ะนี่ โอ้โหเย็นเชียบเลยค่ะ ต้องไม่รู้ตายไม่ตายไหมนะเดี๋ยวเอายายอีทเอาเข้าบ้านแล้วค่ะวันนี้ เดี๋ยวขนเข้าบ้านแล้วค่ะนี่ โอ้โหสงสาร ว่าจะเอาเข้าเอาเข้าไม่ได้เอาเข้ากันเนี่ยโอ้ดูสิ น่าสงสาร มาดูค่ะนี่ โอ้เนาะเอา มาดูค่ะ ต้นไม้ยายอีทค่ะนี่ ต้องเอาเข้าบ้านมาแล้วนะคะเนี่ย โอ้เนาะ ดูรถค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำแข็งค่ะต้องขูด เดี๋ยว เป็นน้ำแข็งค่ะรถ นี่ค่ะ หน้าบ้านยายอีทค่ะ นี่ เป็นน้ำแข็งมาแล้วค่ะนี่ ตรงนี้หน้าบ้านยายอิ้ดนะคะนี่ ต้นไม้สวยๆ เดี๋ยวยายอิ้ดต้องขนของต้นไม้เข้าบ้านก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายอิ้ดช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องค่ะ มาชมพระอาทิตย์ยามเช้ากันนะคะพี่น้องค่ะ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ที่ Danmark 8 โมง 8 โมงกว่าๆค่ะ สวยงามมากค่ะ ดูสิคะนี่ เป็นน้ำแข็งมาแล้วค่ะ ตอนนี้ สวยงามค่ะ พระอาทิตย์ยามเช้านะคะ